พี่น้องสวัสดีครับ วันนี้ก็ เอาบรรยากาศการเจาะน้ำบาดาลมาฝากนะผมก็พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมก็กำลังเจาะบาดาลอยู่นะครับผมก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะผมเขาก็จะมาทำการวัดว่าตรงไหนมันมีน้ำนะครับผมหรือว่าในทางบ้านผมเนาะคุณอาผมก็เป็นกรมทรัพย์บาดาลนะผมเป็นรองอธิบดีนะครับผมก็จะบอกว่าเวลาการเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเขาจะให้ไปโหลดแอปของน้ำบาดาลแล้วก็จะมันแต่ละพื้นที่มันจะรู้เลยว่าตรงไหนมีน้ำตรงไหนไม่มีน้ำนะครับผม แบบนั้นก็จะชัวร์เหมือนกันนะผมแต่อันนี้ก็เป็นศาสตร์ของเขาเขาก็จะแบบมีเครื่องมาวัดเป็น มันจะเดินเดินไปแล้วจะเป็นเหล็กวัดตอนนั้นเก็บภาพไม่ทันนะผมเก็บภาพไม่ทันไม่ได้ว่างเนาะพอเจาะเสร็จแล้วใช่ไหมผมเรามาบอกขั้นตอนพอเขาเจาะเสร็จแล้วปั๊บอันนี้ก็เป็นเครื่อง ที่เขาจะ สตาร์เขาเรียกว่าตัวอัดอากาศ คือดันอากาศเข้าไปในท่อน้ำบาดาล เพื่อที่จะเอาน้ำที่เขาเจาะทิ้งออกไปน้ำแดงๆทิ้งออกไปเดี๋ยวเขาสตาร์ทน้ำเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทนะ ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเครื่องปั่นไฟเอาเครื่องปั่นไฟมาทำไมไม่ใช่ เห็นไหมเขาสตาร์ทเสร็จแล้วผมเขาก็จะเอา เดี๋ยวเราไปดูกันน้ำมันจะพุ่งออกจากท่อเลยผมมันเป็นแรงดันก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าตัวอัดอากาศท่อนะครับผมเพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำบาดาลอ่ะ เครื่องเนี่ยมันจะเป่าอากาศลงไปข้างล่างแล้วก็ดันน้ำออกมาให้เราใช้น้ำที่มันแรงๆเนี่ยคือเขาจะอัดอากาศเป็นสุญญากาศอัดลงไปดันออกมานะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวจะออกมานะครับผม ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยว กระเด็นใส่กล้องแล้วงานเข้าไหมมันฟู่ออกลงมาเลยนะครับผมประมาณนี้ ก็เก็บบรรยากาศให้แบบดูแบบคร่าวๆเนาะประมาณนี้ก็คือแบบ อาจจะไม่มาถ่ายให้เต็ม ที่นะผมเพราะว่าการเจาะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับผมแล้ว ด้วยอะไรหลายๆอย่าง <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนี่น้ำแดงโล่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะพุ่งออกมาเห็นไหมครับผมเขาจะอัดอากาศไป ประมาณนี้เพื่อที่จะไล่น้ำมาถึงแบบว่าอันนี้คือเจาะเสร็จแล้วนะเขาจะอัดอากาศเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ท่อ ใส่เครื่อง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องที่ว่าผมเคยเจาะแล้วแล้วกันนะผมว่าเจาะตอนที่ติดตั้งแล้วนะครับผมอันนี้ เราจะให้ดูนะครับผม ที่เจาะแล้วนะครับผมอันนี้ก็คืออีกที่หนึ่งเนาะแต่จะอธิบายให้ดูว่ามันจะเป็นเครื่องลักษณะแบบนี้มันจะไม่เหมือนแต่ละที่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันอันนี้มันจะเป็นแบบ ท่อ อันนี้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นท่อน้ำ เป็นท่อน้ำที่จะเอาไปใช้ท่อ ส่วนท่อนี้นะผมส่วนท่อนี้มันจะเป็นตัวเป่าลมลงไปเป่าลมอ่ะเป่าลมลงไปมันสูบลมอ่ะเป่าเอาอากาศลงเข้าไปข้างล่าง เสร็จแล้วมันก็จะดันเอาน้ำอ่ะเข้ามาในท่อนี้ เข้าได้เท่านี้ แล้วก็ออก ไปให้เราใช้ ซึ่งเป็นวิธีการของการทำ น้ำบาดาลซึ่งเป็นแบบนี้นะผมที่เขาใช้กันเนาะแต่ที่บ้านผมที่บุรีรัมย์จะเป็นแบบ ตัวเป็นปั๊มเลยปั๊มใหญ่เลยที่ดูดเหมือนกับ เขาเรียกว่าน้ำ เครื่องมิสูที่มันดูดขึ้นฟืดแล้วก็ตัดดูดขึ้นฟืดแล้วก็ตัด แต่นั้นคือจะเป็นแบบสำหรับนั้นที่เจอตาน้ำจริงๆนะครับผมเจอตาน้ำจริงๆประมาณนี้แหละมั้งประมาณนี้คือที่ศรีสะเกษเขาใช้แบบนี้กันเขานิยมใช้แบบนี้เนาะประมาณนี้ แล้ว ที่เขาใช้นิยมแบบนี้เขาจะรู้ว่า น้ำมันเหลือมากเหลือน้อย คือประเด็นคือเป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าเปิดเครื่องมาปั๊บน้ำมันจะอยู่ประมาณเลข2นะผมน้ำอยู่เลข2ถ้ามันตกเลข2เนี่ยน้ำจะลดลงลดลงลดลง ถ้าประมาณนี้ก็อยู่0ก็คือน้ำไม่มีน้ำหมดนะครับผมถ้าประมาณสักเลข1นะครับผมอันนี้ก็1 2เนาะถ้าน้ำอยู่ประมาณเลข1เนี่ยให้ทำการปิดซะอย่าใช้อย่าไม่ใช่ว่าถลุงใช้อย่างเดียว ตรงเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งปั๊มแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งดีตรงที่ว่า น้ำหมดเราสามารถรู้ได้นะครับผมมันจะวัดปริมาณได้ ซึ่งมันจะเป็นเลข2ถ้าเลข2น้ำเต็มบางทีก็จะเป็นเลข3เลข4แล้วแต่เรานะแล้วแต่ว่าบ่อนั้นจะมีน้ำเยอะมากน้อยแต่ของผมนี่ที่พบเจอคือน้ำแค่เลข2แล้วเลข2พอใช้ไปประมาณสัก 1.5 ก็จะเริ่มทำการพอและก็จะเริ่มพอ แต่กว่ามันจะลงมันก็นานอยู่เหมือนกันนะครับผมต้องคอยทยอยใช้ ไม่ใช่ว่าเปิดทีเดียวจนหมดเลย มีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง อีกสวนหนึ่งนะครับผมคือเปิดจากเลข2ผมจนตกเลข0เลย เช้ามาอีกวันหนึ่งมาเปิดน้ำไม่มีแล้ว แปลกไหมคือน้ำหมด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 เลยไม่มี แต่ถ้าเราแบบว่า ใช้หลักการของการเปิดเลข2ใช่ไหมครับผมพอลงมาสักประมาณเลข1ก็ให้ทำการปิดเครื่อง น้ำมันจะมีไหลเวียนตลอดประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็พูดยากเนาะแต่ว่าจากที่ประสบการณ์มาเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับมาให้ดูเฉยๆมาให้ดูแบบอาจคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมประมาณนี้ก็ มาบอกคร่าวๆนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ